สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง Amin TV อีกครั้งนะครับ วันนี้มาพูดคุยถึงแอปใหม่ดีกว่านะครับ เพิ่งเปิดตัวไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาเฮียไม่ได้ไป ขอบคุณพี่บอยนะครับที่ได้ทักมาในเพจนะครับว่าชวนไปงาน แต่ว่าไม่ว่างจริง พอมาเปิดร้านมันก็ไม่ว่างจริงนะครับ เรื่องแอป Foodpaying นะครับ กินข้าวแล้วได้ตังค์นะครับ มันก็คือเขาบอกตัวเองแล้วว่ามันเป็นมันเป็นแอป Delivery ที่ผนวกกับตัวของธุรกิจเครือข่ายนะครับ อันนี้เขาบอกกันตรงๆนะ ไม่มีแอบแฝงนะครับ ในส่วนตรงนี้ที่ที่เคยคุยมาอยู่คลิปหนึ่งนะว่ามันเข้ากันได้ไหม เขาก็บอกแล้วว่ากินข้าวแล้วได้ตังค์ ก็อาจจะมีการกินข้าวชวนเพื่อนสมัครแอปนะครับ แล้วมันก็เป็นเครือข่าย ลองนึกภาพเนาะ มันเป็นภาพพีระมิดอะ ยิ่งคนแรกนะครับที่เราอยู่บนสุดนะครับ ถ้าเราอยู่บนสุดแล้วเรามีมีลูกค้า อ่า มีเพื่อนเรานะครับ ไปหาลูกค้ามาเรื่อยๆเนี่ย โอเค ธุรกิจพวกเนี้ย มันเป็นธุรกิจที่คนอยู่ด้านบนสุดเนี่ย สบายสุด ถูกไหมครับ เพราะว่า เพราะว่าคนข้างบนเป็นคนแรกที่หาลูกค้า ถูกไหม อย่าลืมนะ ไม่มีข้างบน ข้างล่างมันก็จะไม่ต่อมา มันก็จะไม่เป็น มันก็จะไม่เป็นตัวเครือข่ายเนาะ ไม่เป็นแหไม่เป็นเครือข่ายลงมาข้างล่างนะครับ ก็มันก็มองในมุมของเฮียเนาะ ก็มองว่ามันก็ถือว่ามันก็โอเคนะ มันก็ถือว่าเขาอะลดการโฆษณาโดยการที่ไม่ต้องไปหา ไม่ต้องไปจ้างเซลล์ก็ได้ที่จะต้องไปหา ไปหาลูกค้า ไปหาร้านค้า หรือไปหาไรเดอร์ ช่วงแรกๆเขาอาจจะมีการโปรโมท หลังๆก็มีการให้ตัวของไรเดอร์เองไปหาเพื่อนขับ ไปหาเพื่อนคนขับมาสมัครต่อนะครับ ร้านค้าไปหาร้านค้ามาสมัครต่อ ลูกค้าไปหาเพื่อนมาสั่งต่อ แต่ค่าส่งเขาแพงอยู่ ค่าส่งเขาแพง เพราะอะไรเขาต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้กับหลายๆแอป เอ้ย หลายๆชั้นเนาะ คนที่สมัครต่อ คือมันมีขั้นตอนของมันนะ ต้องไปดูอีกทีนะครับ แต่เขาบอกค่าส่งเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด ค่าสมัครเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาท นอกนั้นก็คือฟรีหมด เรื่องค่าชุดก็น่าจะไม่แน่ใจ ต้องไปดูอีกทีนึงนะครับ คือถ้า เก้าสิบเก้า ถามว่าเฮียมันน่าลองไหม มันก็น่าลองนะ ก็สมัคร คือถ้าเราไม่สมัครผ่านสมาคมไรเดอร์เนี่ย สมาคมไรเดอร์เนี่ยสมัครฟรี ผ่านสมาคมเนี่ยสมัครฟรี แต่ถ้าสมัครเองอาจจะเสีย เก้าสิบเก้า หรืออาจจะฟรีอยู่ก็ได้นะครับ แต่ว่าลองก็ได้นะ เฮียว่ามันก็แค่ เก้าสิบเก้า บาท แล้วอาจจะไปหาเพื่อนคนขับเพิ่ม เพื่อนวิ่งงานได้ เราก็ได้เงินด้วยนะ เหมือนเปอร์เซ็นต์มันจะถูกแบ่งมา สมมุติเราไปหาลูกค้าเพิ่มอีกสักสิบคน เพื่อนเราไปหาคนสั่งอาหารเพิ่มอีกสักสิบคน สิบคนนี้สั่งอาหาร เฉลี่ยสั่งอาหารกันทุกวัน อาทิตย์ละหนึ่งครั้งอาทิตย์หนึ่งครั้งอะไรเนี้ย เงินที่เขาสั่งเนี่ยมันจะถูกแบ่งมาที่เราด้วย อาจจะแบ่งมาที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าไป เงินมันจะถูกมามาที่เราด้วยนะ มันคือเครือข่ายแหละ เขาโฆษณาแบบนี้จริงๆนะครับ เขาไม่ได้มีอะไรแอบแฝงเนาะ เขาพูดกันตรงๆนะครับ เขาก็มองว่ามันจะสร้าง ถามว่าถ้ามันทำได้เป็นเครือข่ายที่ใหญ่มากๆเนี่ย มันจะเป็นการวนลูปแล้วมันมั่นคงอะนะ คนที่อยู่ข้างบนนะ ถูกปะ คุณไปดูธุรกิจเครือข่ายที่เป็นบริษัทดังๆเนี่ย คนที่อยู่ข้างบนส่วนมากเขาจะสบาย เพราะอะไรเขาเขาหาเขาทำมาเหนื่อยแล้วอะ คือมันมันไม่ได้ทำแค่วันเดียวสำเร็จถูกไหม บางคนอาจจะทำมาสักห้าปีสิบปีกว่าจะได้ฐานลูกค้าอาจจะมันหนึ่งพันคนสองพันคนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาเขาชำระเงินเข้ามาเนี่ยมันจะมีส่วนแบ่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เหมือนเวลาเราไป ไปขายของเพื่อเอาค่านายหน้า หรือสมัยก่อนอ่า Grab อย่างเงี้ยมันมี Grab Network ที่ Grab Network พวกเนี้ย มันได้เงินนะ ได้เปอร์เซ็นต์ค่าคอมนู่นนี่นั่น แต่พวกเนี้ยไม่ได้พนักงาน เหมือนเราอะเหมือนเหมือนอันเนี้ย เหมือนที่เขา Foodpaying กำลังทำเนี่ย ก็คือ เราไม่ไม่มีเงินเดือน แต่เราจะได้เปอร์เซ็นต์จากคนที่สั่งของเข้ามาเรื่อยๆ ถ้าทำครบอะ ยังไงมันก็โอเคนะครับ คุณจะสร้างฐานลูกค้าได้เลย บางทีคุณอาจจะชอบธุรกิจเครือข่ายพวกนี้ก็ได้ บางคนอาจจะเอ้ยบอกผมบอกเครือข่ายแล้วเอ้ยมันไม่มันไม่ใช่มันไม่ใช่มัน คือบางคนเนี่ยเอาไปโกงซะส่วนใหญ่ คือหาแบบ ไป คือบางทีสมัยก่อนเนาะขายของแพงๆเพื่อเอามาตุนเพื่อให้ได้ยอดให้ไดมอนด์ได้เพชรนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยก็แล้วแต่นะครับลองดูก็ได้ นะครับไม่เสียหายเปิดใจกับมันนิดนึงแต่ถ้ามัน ก้าวข้ามสิ่งอะไรบางอย่างที่มันดูแล้วต้องเสียเงินเยอะๆเนี่ยก็ให้หยุดซะ อย่าข้ามอย่าข้ามไป มันจะมีแรงกดดันจากคนอื่นนะบางทีอะ แบบพูดเข้าหัวเยอะๆเยอะๆเฮ้ยอย่างนั้นสิอย่างนั้นสิลงแบบนั้นสิทำอย่างนั้นสิจ่ายเงินแบบนี้สิอะไรเงี้ยเฮ้ยหยุดหยุดลอง ลองคอมลองอาจส่งแชทมาคุยกับเฮียหน่อย นะครับว่าเฮ้ยมันใช่ปะวะ หรือส่งแชทไปหา อินฟูต่างๆก็ได้ส่งมาหาเฮียก็ได้ นะครับถ้าเฮียมีเวลาอ่านเดี๋ยวจะช่วยอ่าน นะครับจะช่วยตอบแต่จริงๆก็ถ้ามัน ลองลองคิดดูเองแล้วกันว่าถ้ามันเกินเกินขอบเขตที่ที่ที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยให้หยุดซะ นะครับโอเควันนี้ใครไปสมัครมาแล้วบ้างคอมเมนต์กันหน่อยละกันเฮียอาจจะไม่ได้สมัครแต่เรื่องร้านค้าเดี๋ยวต้องหาเวลาลงนะครับช่วงนี้มันยุ่งมากๆในแต่ละวัน ในการขายของไม่ได้ทำอย่างเดียวเลยตอนนี้กาแฟก็ขายนะครับแซนด์วิชก็ทำ นะครับแล้วก็ขายของผ่าน TikTok ก็ขาย นะครับทำเอาขนมปังปี๊บมาห่อ ใส่ถุงละสิบบาทตั้งหน้าร้านอีก นะครับนู่นนี่นั่นโอ้ เยอะเยอะ มันอาจจะไม่ได้ยอดขายไม่ได้เยอะมากมาย แต่ว่ามันก็มีมาเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ช่อง Amin TV ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับ เพจ Facebook เฮียเปลี่ยนเป็นว่าเฮียตี๋ Amin TV นะ จะได้เหมือนเหมือนกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ